อ่าแล้วครับสวัสดี ทุกคนเลยนะครับผม พิมพ์แชทคุยกันได้นะครับ นะพิมพ์แชทคุยกันได้นะครับ อันนี้มาตั้งค่า stream เฉยๆนะครับ มา test stream นิดนึงด้วยนะครับ ปกติ stream ในแฟนเพจนะครับ ลิงก์แฟนเพจอยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับ มาดูกันได้นะครับผม อืมฟ้าร้องอีกแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวเดี๋ยว add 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 เพจให้นะครับ เดี๋ยวสัก ครับ ช่องทางการติดตามนะครับ จะมีไลฟ์เกือบทุกวันนะครับ ในล่าสุดแม่เพิ่งไลฟ์ไปเลยนะครับ สวัสดีนะครับกฤตินเคนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีแบบขึ้นจอให้ด้วยนะครับผม ผมลืมทำของ YouTube อ่ะเนี่ย อ๋อวินเหรอ ดีครับผม สวัสดีครับผม อืมอืม มาก <laughs> โคตรรกเลย เออเช็ดบล็อกเอาไว้ไหนดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเยอะมาก อืม เออ เช็ดเช็ดเอาไว้ตรงไหนดีเออน่าจะสวยเลย อืม อืมเดี๋ยวลบก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านแชทนะแป๊บนึง แป๊บนึงนะ อืมอันนี้ดีกว่าไหม อยู่ในเลือกเลย อันนี้ คลุมทับแชทบ็อก จากนั้น อืมทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ชิปเอ็ดนะ เราเช็ดบล็อกลงให้เท่ากัน โอเค ไหนขอดูหน่อยสิ สวัสดีครับ อ่า น้องซินคง นี้เดี๋ยวพี่มาตั้งค่า Streamlabs เฉยๆนะ เป็นการ test stream ในนี้ไปด้วย ถ้ามีอาการกระตุกอะไรบอกมาได้นะครับ เดี๋ยวแก้ให้ อืม อันไหนสวยดี คิดว่าอันไหนสวย อืม ใส่ทับตัวนี้ดีไหมอ่ะ ดูมันจะรกๆนะ รู้สึก เดี๋ยวเราดูก่อน เออ นี่มันจะรกๆนะ แต่สวยไหม ใครว่าสวยกดไลค์หน่อย <laughs> อืม น่าจะมาแต่งตรง อ่า มาปรับแต่งตรงหน้า stream นิดนึง หรือว่ามากกว่านี้ ให้ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว Any anyone ใครสามารถไปได้บ้างเนี่ย <laughs> Which people can watch with link anyone ดีกว่านะ ปึ๊บ entertainment done จะสองร้อยซับแล้วนี่นะ ใช่ครับ น้องซิน ส่วนมากพี่จะ stream ในแฟนเพจได้มากกว่าแล้ว ช่วยช่วยกัน donate มาหน่อยนะ อีกนิดเดียวแล้ว จะถึงสองร้อยแล้ว ตอนนี้ร้อยเก้าสิบ subscriber ใช่ไหม ร้อยเก้าสิบ subscriber แล้ว อีกนิดเดียวจะสองร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวผมก็ต้องขอปรับแต่งอีกหลายอย่างเลย อืม ตรง Stream บอเอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวหาอะไรมาเสริมสักนิดหนึ่ง เนาะ อืม อืม ใส่อะไรดีทุกคน อืม อืม ไม่รู้จะใส่อะไรดีอ่ะ มันมีให้มานิดนึงที่เราต้องเติม เติมทั้งนั้นเลย เราเป็นอันนี้ดูนะ แล้วก็เอาอันนี้ เดี๋ยวเราก็ปรับ เปลี่ยนแล้ววะ ปึ๊บ คลิกก่อน จึ๊บ โอเค เลือกยากกว่านี้อีก เอ๊ะ อืม ดู layer เยอะมากเลย อืมอืม โอเค เดี๋ยวลอง ลองดูก่อนนะ สวยไหมวะ มันไม่ขึ้น ต้องเอาตัวหนังสือไว้บนไง เดี๋ยวแป๊บนึง อืม โอเค ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย หาคอนเทนต์ไม่ได้ ใช่ ช่วงนี้หาคอนเทนต์ไม่ได้เลย อืม เอาไงดีวะตรงนี้ ลบไปดีกว่านะ อืม อืม นี่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อใช่แล้วตรงนี้ อืมตรงนี้ใช่แล้ว อืม เดี๋ยวขอเลื่อนลงมาหน่อย เดี๋ยวขอล็อกไปนะ ปึ๊บ อืมอืม โอ้ต่ำเกินไหมอ่ะ อืม ประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่ ล็อกไว้ก่อน ชิป โอเคครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตรงยังเอ่ย ไปซื้อของข้างนอก โอเค ไม่เป็นไรครับ เช็ดบล็อกเอาไว้ยังไงดี แบบนี้ดีกว่าไหม อืม เดี๋ยวดูก่อน มันต้องปรับอีกหลายอย่างเลยน้องสินะ อืม ต้องเอาไปขวาอีก อื ม เนี่ยอันนี้ตกแล้ว บอกไว้ก่อน นี่ต้องลดราคานิดนึง โอเค นี่ไม่ใช่ ไหนเร็ววะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อืม อ่ะน่าจะได้นะ ได้ไหมน้องสิน คิดว่าได้ไหม คิดว่าได้ไหมเอ่ย ยังมีใครอยู่ไหมเนี่ย อืม โอ้โห น่าจะได้แป๊บเดียวแหละวันนี้ ดูเหมือนจะสภาพอากาศไม่เป็นใจ อืม ใส่รูปอะไรดี ไม่มีรูป เอาเอารูปนี้แล้วกัน ได้อยู่นะ โอเค อืม อันนี้ก็สวยอยู่ Stream ไม่กระตุกนะ แต่พี่ลืมทำตรงนี้ว่ะ อืม ลืมทำของ YouTube มาเลย ทำแค่ของ Facebook นะ เดี๋ยวให้ดูของ Facebook อ่ะ พี่ลืมสนสนิทเลย อืม เนี่ยพี่ทำแค่ของ Facebook ได้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันก่อน นี่ พี่ทำแค่ของ Facebook ไง ของ YouTube ยังไม่ได้ทำเลยลืมทำมา โคตรเซ็ง ลืมทำได้ไง แต่ว่ามันเป็นระบบอัตโนมืออีก ถ้ามีคอมสักนิดก็ จะใช้ Streamlabs ดีกว่า อืม Streamlabs มันปรับได้เยอะกว่า ใช่ อืม นี่นี่ เดี๋ยวดูทั้งหมดนี้ ไม่ยัง จะเป็นประมาณนี้เลย อืม จะเป็นประมาณนี้ไง อืม อ่ะ ต้องขอวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่ อืม เดี๋ยวแป๊บนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้ เครื่องร้อนแล้ว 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 ในใน stream ไม่ขึ้นหรอ เป็นนี่เยิน ยังไง นี่อยู่นี่ อยู่นี่ แป๊บนึงนะครับ ผมไม่ขยับเลยแต่ ผมไม่ขยับเลย แป๊บนึงนะ ขอ setting อะไรเล็กๆน้อยๆแป๊บนึง คงจะไม่ลำบากนะ อืมทำไมมันไม่ขึ้นนะ งงเลย แต่แป๊บหนึ่ง เฮ้ยพอดูในนี้ทำไมมันใหญ่กว่าวะ อ่าเดี๋ยวค่อยปรับไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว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 น่าจะได้พัก พักแล้วแหละ อ่า แล้วเดี๋ยวจะต้องปรับอีกหลายอย่าง อืม มันอีกหลายอย่างอีก เดี๋ยว ผมก็ต้องแก้อีกหลายอย่างเลย นะใช่นะ อืม โอเคงั้นก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ